วันที่ 6 7 8 นะครับ3วันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือคุยเจรจาเรื่องสำคัญนะฮะในสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็ติดต่องานนะครับหรือแม้แต่เรียกว่าถ้าเด่นเรื่องของความรักความใคร่นะครับฉะนั้นใครที่ช่วงดังกล่าวนี้ครับมีความรักอะไรใหม่ๆครับช่วงนี้อาจจะคุยนะฮะหรือบางคนอาจจะสารภาพรักกันนะฮะหรือว่าถ้าใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะครับก็เหมาะกับการง้อนะฮะขอคืนดีนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะครับเรื่องความใคร่เรื่องของความผูกพันหรือเรื่องของการขอให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเชื่อถือหรือโน้มน้าวใจ อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับหรือแม้แต่ถ้าใครเป็นเซลล์ก็เหมาะกับการคุยลูกค้านะ ขอให้ซื้อของหรือว่าติดต่องานนะฮะหรือนำเสนอนะครับบางคนที่ทำงานอยู่ก็อาจจะ present งานนะครับ หรือคุยกับลูกค้าติดต่อต่อรองเจรจาซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเห็นไหมฮะทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะครับในช่วงวันที่ 6 7 8 นะครับเนื่องจากว่ามันมีดาวพระจันทร์นะครับเขาเรียกว่า ดาวจันทร์เคียงอังคารและศุกร์นะครับจริงๆดาวศุกร์นะฮะเป็นดาวแห่งความรักความใคร่ความผูกพันนะฮะดาวอังคารนี่มันเป็นดาวคู่กันนะมันเป็นเหมือนกับตัวเสริมนะครับทำให้เรื่องของมีเสน่ห์นะฮะมันเป็นช่วง 2-3 วันที่มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับฉะนั้นเสน่ห์เนี่ยเราไม่ได้ใช้ในเรื่องความรักนะฮะความใคร่เพียงอย่างเดียว เสน่ห์ในการคุยกับลูกค้าเสน่ห์ในการคุยกับหัวหน้าผู้ใหญ่หัวหน้าเจรจาต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือ present งานนะฮะเราต้องใช้ประยุกต์นะครับให้เข้ากับงานก็ได้จะเข้าความรักก็ได้ หรือจะขอให้แฟนซื้อนู่นซื้อนี่ให้ขอนู่นขอนี่ให้อะไรกันฮะหรือว่าอยากให้ทำอะไรให้นะครับในช่วงวัน 6 7 8 นี่นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับหรือมันจะเด่นเป็นพิเศษนะครับมันก็อยู่ที่วาสนาบางคนของเราด้วยนะ แต่ว่าด้วยดวงด้วยดาวเนี่ยมันตั้งลำเสริมนะครับในเรื่องเหล่านี้รออยู่แล้วฉะนั้น ก็อยู่ที่เรานะครับจะ ทำอะไรนะครับในช่วงดังกล่าวนี้เกิดประโยชน์นะครับให้ฝั่งหนึ่งเขาเชื่อถือเรา นับถือเราหรือว่าช่วยเรานะฮะหรือว่ารักเราก็ได้นะครับเนี่ยฮะมันก็เป็นจังหวะที่ทำอะไรดีๆต่อกันและกันจะดีมากๆนะครับเราจะสร้างความประทับใจ 2 3 4 5 เท่านะครับ เพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 6 7 8 นะครับเป็นพิเศษนะต้องบอกว่าเป็นพิเศษนะครับ ฉะนั้นลองดูนะครับว่าเพื่อนๆในช่วงวันดังกล่าวถ้าใครกำลังจะ คุยงานกับลูกค้าแจ๋วเลยนะครับหรือกำลังนัดนะครับในการ present งานคุยงานหรือบางทีกำลังจะติดต่องานนะครับบางคนไปสมัครงานก็ได้นะครับสอบสัมภาษณ์แจ๋วเลยนะครับคุยดีๆคนก็จะรู้สึกว่าผูกพันแล้วก็รู้สึกดีกับเราก็ได้นะครับหรือแม้แต่สมมติเรื่องความรักนะฮะใครที่แบบมีคนชอบอยู่นะครับก็เหมาะกับการเริ่มต้นคุยก็ได้นะฮะหรือจะนัดเจอกันก็ได้นะครับ ใดๆก็ตามนะครับมันเป็นเรียกว่าวันของความมีเสน่ห์นะครับเพราะนั้นเราก็ หาจังหวะหาโอกาสหาเวลาแบบนี้แหละนะครับในการที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับอีกฝั่งหนึ่ง ให้เขาเชื่อเราชอบเรารักเรานะหรือว่าซื้อของของเราก็ได้นะฮะจริงๆนะมันเป็นการประยุกต์อีกอย่างคือบางคนอาจจะจัดโปรโมชั่นที่ร้านกันนะฮะ มีโปรโมชั่นสัก 2-3 วันนี้นะฮะหรือว่าสัปดาห์นี้ก็ได้นะครับ มันก็มีวันดีๆหลากหลายวันนะครับ ก็จะแปลว่า มันจะมีเสน่ห์ไม่ใช่เสน่ห์แค่ตัวเราอย่างเดียวนะครับเสน่ห์ในสิ่งที่เราทำสินค้าเรา product เรานะฮะหรือแม้แต่ถ้าคุยตกลงสัญญาต่างๆทำสัญญาต่างๆก็มีเกณฑ์ได้นะครับนำสินค้าไปเสนอก็ได้นะฮะ หรือบางทีนัดกับคู่ค้าคู่เจรจาหุ้นส่วนนะครับในการคุยตกลงธุรกิจต่างๆมันก็มีโอกาสที่สำเร็จนะฮะ นี่คือผมพยายามจะแจกแตกแตงว่าอะไรที่มันทำได้บ้างนะฮะที่นอกเหนือจากความรักถ้าความรักโอเคเราจะเข้าใจกันแล้ว อย่างว่าโอเคถ้าอย่างช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบจืดๆจางๆนะฮะในชีวิตคู่ชีวิตความรักนะครับมันก็เหมาะนะฮะจะ 2-3 วันนี้ในการนัดเจอกันนะครับไปทานอะไรกันหรือมีกิจกรรมอะไรร่วมกันเป็นพิเศษนะครับมันก็จะมีความประทับใจเป็นพิเศษนะครับคุยดีๆเดียวกันนะฮะไม่ใช่ว่าเจอกันนี่ก็ใส่อารมณ์เหมือนเดิมไม่ได้นะฮะแล้วก็นะครับอย่างที่บอกว่าแตกประยุกต์นะครับ ออกไปได้อีกเป็นเรื่องของการเงินนะครับ คุณจะทำเรื่องกู้กันเลยนะครับหรือว่าจะคุยนะฮะในเรื่องของการตกลงซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเพราะว่ามันก็จะมีการต่อรองบางสิ่งบางอย่างอยู่นะฮะมันเป็นการต่อรองก็จะเป็นการเกื้อหนุนกันและกันนะครับคือไม่ได้เอาเป็นเอาตายกันนะเพราะว่ามันเป็นเหมือน 2-3 วันแห่งความรักความใคร่นะเพราะฉะนั้นมันก็มีการประนีประนอมกันได้ง่ายขึ้นนะและการคุยอะไรกันก็จะรับฟังกันมากขึ้นนะครับรวมถึงมันเป็นช่วงของการ เดินทางก็ได้นะครับใครที่จำเป็นต้องเดินทางนะฮะไป ทำงานไปติดต่องานนะครับ ก็เหมาะเลยนะครับแจ๋วเลยนะครับประชุมนะฮะ นำเสนอสินค้าสิ่งของนำเสนอในสิ่งที่เราต้องการให้ อีกฝั่งนึงนะครับเขาเชื่อถือหรือว่าตอบตกลงอะไรกับเรานะครับก็ได้นะฮะ นัดเจอคนที่เราอยากเจอมานานก็ได้นะครับเนี่ยช่วง 2-3 วันนี้แจ๋วเลยนะครับนี่คือสิ่งต่างๆที่เราสามารถใช้ได้นะครับมันเป็นหลักๆแกนหลักเลยก็คือเป็น วันแห่งการมีเสน่ห์นะครับ ทำในชีวิตคู่ความรักทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะฮะหรือว่าการงานทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขอให้อีกฝั่งหนึ่งช่วยเหลือนะฮะขอความเมตตาคุณจะไปคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้า ขอในเรื่องของขอวานให้ช่วยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะฮะในเรื่องงานหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือลูกน้องบริวารก็ได้นะครับวานให้ช่วยขอให้ช่วยอะไรอย่างนี้ครับนี่คือมันมีโอกาสที่จะได้เป็นพิเศษนะฮะเพราะมันเป็นวันแห่งมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ โดยเป็นช่วงที่เราสามารถจะทวงหนี้สินก็ได้นะครับขอผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินนะก็ใครที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองนะฮะก็สามารถจะใช้วันนี้ได้เพราะดาวพระศุกร์คือดาวของเรื่องเงินทองกันนะหรือคุณจะเริ่มต้นธุรกิจกิจกรรมกิจการใหม่ๆก็ได้นะครับดาวอังคารมันก็ยังเด่นโคจรเป็นมหาอุดนะครับมันก็ยังมีความโดดเด่นนะฮะก็เลยฮะเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ได้นะครับในช่วง 2-3 วันจากนี้ไปนะฮะโอเคนะครับหลักๆนี้ก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับในสิ่งที่เราอยากทำเป็นพิเศษฮะโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุย จัดการให้ได้ประโยชน์ที่สุดเนาะสวัสดีครับ